เจ๊ามาก็บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง อันนี้เปิ้นฮ้องอะหยังนี่ ข้าวปูงา ซื้อมา เดี๋ยวจะลองดูเนาะ ว่ามันจะอร่อยไหม ข้าวปูงา ข้าวปูงา เราจะลองดูว่ามันจะอร่อยไหม มีคนบอกอร่อย อร่อย เดี๋ยวจะลองดูเจ้า มันต้องกิ๋นกับน้ำตาล น้ำอ้อย หรือว่านมเนาะ อันนี้น้ำอ้อยเปิ้นแถมมา ก้อนหินอยู่ตวย ฮ้อน พอมาบ้านก็ไม่รู้จะกินอะไร คิดออกว่าจะหยังกิ๋น คุณสามีก็ไม่หิวข้าว ข้าวปูงา ไม่เห็นเขาใส่งาเลย เห็นเขากิ๋นแล้วอร่อย อร่อย เอาตรงนั้นไม่มีรสชาติอะไรเลย ข้าวมันได้ มันได้เนี่ยแหละเจ้า เขาเอาไปตำ มันเหนียว เกลือก็บ่ใส่ บ่ใส่เครื่อง ถ้าใส่เกลือสักหน่อยจะลำหน่อยนะ มันคือมันๆ เนาะ อันนี้เขาไม่ใส่อย่างเลย เออ จะเอาอย่างมากิ๋นวะ